สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในบูธของวิทยาลัยเทคนิคลำปางนะครับ เป็นบูธที่ A002 นะครับ เห็นที่อยู่ตรงหน้านี่สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
เรือน้อยช่วยชีวิตครับ
ครับผม เดี๋ยวให้รู้จักเจ้าของชิ้นงานก่อนนะแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมนายจินรงค์พันธโชตินะครับจากวิทยาลัยเทคนิคลำปางครับชั้นปวส2แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ครับ
ผมขอถามสักนิดหนึ่งครับ ทำไมถึงคิดประดิษฐ์คิดค้นสิ่งประดิษฐ์สิ่งนี้ขึ้นมาครับ
ครับ ได้ไอเดียยังไงอะไรยังไง
จากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่ผ่านมานะครับมีคนตายเพราะไฟฟ้าดูดมากกว่าโดนน้ำท่วมครับพวกผมก็เลยคิดว่าลำปางเนี่ยไม่โดนน้ำท่วมก็จริงแต่เราจะทำอะไรให้ช่วยเหลือสังคมบ้าง ก็เลยผลิตเรือตรวจจับไฟฟ้ารั่วนี้ขึ้นมา
ช่วยสาธิตวิธีการใช้งานของเรือร้อยลำนี้ครับ
ได้ครับมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นชุดทดลองนะครับ ชุดทดลองจำลองสถานการณ์น้ำท่วมนะครับก็จะมีโวลต์มิเตอร์มีแอมมิเตอร์นะครับไปวัดเราจะป้อนไฟ 220 โวลต์คือไฟบ้านปกติเวลาน้ำท่วมนะครับเข้าไปในตัวเรือถ้าเราป้อนไปปุ๊บถ้าเรือเราตรวจจับไฟฟ้าได้มันก็จะแสดงผลนะครับแต่สังเกตดูนะครับ
ครับนี่ครับเป็นการทำงานของเรือน้อยช่วยชีวิตนะครับ
พอเรือเราตรวจจับไฟฟ้าได้นะครับเรือเราก็จะแสดงผลเป็นลำโพงไซเรนแล้วก็แสง LED ออกมานะครับ แล้วก็จะเรือลำนี้พิเศษก็คือว่าติดระบบ GPS นะครับถ้าเกิดว่าเรือเราตรวจไฟฟ้ารั่วได้ที่ไหนก็จะแสดงผลเป็น GPS ผ่านโทรศัพท์มือถือทันทีครับ
โอ้โหเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะครับอยากทราบงบประมาณในการผลิต สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
คือเรือเรามีอยู่2รุ่นนะครับมีรุ่นที่ไม่ติดระบบ GPS กับรุ่นที่ติดระบบ GPS นะครับถ้ารุ่นที่เรามันไม่ติดนี่ก็ราคาประมาณ 1,400 บาทส่วนรุ่นที่ติดระบบ GPS ก็ประมาณ 5,000 บาทครับ
ครับแล้วเผื่อ ว่าไงเผื่อท่านใดสนใจ อยากจะได้เรือ น้อยนี่ช่วยชีวิตมั่งนี่จะแบบจะว่าง่ายมีการวางแผนว่าจะลงการตลาดอะไรอย่างงี้มั้งไหม
ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับพวกผมก็มี Facebook ประจำกลุ่มนะครับ
ครับ
ก็คือว่าเป็น Facebook ของโครงการเลยแล้วก็มีทางติดต่อมาทางวิไลได้เลยครับ
ครับครับ
ก็สามารถผลิตเป็นเชิงพาณิชย์ได้นะครับ
ครับแล้วติดต่อได้ที่ไหนครับแนะนำนิดนึงครับ
ได้ที่วิไลเทคนิคลำปางนะครับหรือว่าโครงการ Facebook เรือน้อยช่วยชีวิตนะครับ
ครับแล้วมีเบอร์โทรหรือเปล่าหรือ
มีครับเบอร์โทรก็ 0821961152 นะครับ
ครับผมก็ขอบคุณทางวิทยาลัยเทคนิคลำปางมากเลยนะครับที่ได้มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับเป็นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวถ้าใครมาอยากมาดูที่นี่ก็มาเลยนะครับที่อยู่ที่บูธ A002 นะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปชมกับบูธสิ่งประดิษฐ์อื่นๆกันต่อเลยครับอีกมากมายเลยทีเดียวครับ